สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิกุล Channel นะคะ ช่องของคนที่รักตัวเลข โดยจะนำสูตรแม่นๆ มาแชร์กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าชมแล้วชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ อี พี นี้เป็นหลักร้อยบนนะคะ ชนกันห้าสูตร ใครที่ตามหาหลักร้อยแม่นๆนะคะ ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนที่จะถึงสูตรนะคะ เรามาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะคะว่า เข้าดีไหมนะคะ เรามาดูกัน งวดที่หนึ่งที่เราทำคลิปย้อนหลังให้ดูนะคะ ชนกันที่สามนะคะ หลักร้อยเข้าสามสามหกค่ะ งวดที่สองนะคะ ชนกันที่ศูนย์นะคะ ชนแปดสี่สูตรนะคะ เป็นตัวรอง เข้าศูนย์สี่หนึ่งค่ะ งวดที่สามนะคะ ชนกันที่แปดห้าสูตรค่ะ ตัวเดียวเลยนะคะ เข้าที่แปดหกเจ็ดค่ะ งวดที่สี่นะคะ ชนหกห้าสูตรนะคะ ชนห้าสี่สูตร เข้าที่หกศูนย์หกนะคะ งวดที่ห้านะคะ ชนกันห้าสูตรที่หก ชนสี่สูตรที่เจ็ดนะคะ เข้าหกหกสอง งวดที่หกครั้ง งวดที่หกนี่คืองวดก่อนหน้านี้นะคะ งวดวันที่หนึ่ง ชนกันสองสูตรนะคะ คือหกกับเจ็ด ห้า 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 ชนกันห้าสูตรเลยนะคะ หกเจ็ด เข้าหกหกห้านะคะ หกหกห้า มาดูงวดนี้นะคะ มาดูกันว่าชนตัวไหนบ้างนะคะ แล้วมาดูสูตรกันค่ะ มาดูร้อยบนสูตรที่หนึ่งนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะ ที่ย้อนหลังให้ดูนะคะ ก็คือคำนวณได้แปดศูนย์หนึ่งสองนะคะ เข้าศูนย์นะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง สูตรที่สอง คำนวณได้ ห้าเจ็ดแปดเก้า เข้าแปดนะคะ งวดที่สาม คำนวณได้ สามห้าหกเจ็ด เข้าหกนะคะ สูตรที่สี่ คำนวณได้ สี่หกเจ็ดแปด เข้าหกนะคะ งวดที่ห้า คำนวณได้สี่หกเจ็ดแปด เลขเดียวกันเลยนะคะ เข้าหกค่ะ งวดที่แล้วเข้าหกหกห้านะคะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้งวดวันที่สิบหก สูตรที่ใช้ในการคำนวณนะคะ ใช้หลักหน่วยนะคะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกด้วย หลักร้อย สามตัวท้ายครั้งที่สอง บวกด้วยหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สอง ได้สี่นะคะ สี่บวกสอง เป็นหก บวกหนึ่งนะคะเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้สี่หกเจ็ดแปดนะคะ สำหรับสูตรนะคะสูตรที่หนึ่ง หลักร้อยนะคะครั้งที่หนึ่ง มาดูครั้งที่สองนะคะมาดูสูตรที่สองกันนะคะ มาดูหลักร้อยสูตรที่สองนะคะ คำนวณย้อนหลังให้ดูนะคะ งวดที่หนึ่งคำนวณได้ สี่หกเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ เข้าศูนย์ งวดที่สอง คำนวณได้ สองสี่ห้าหกแปด เข้าหกค่ะให้เข้าแปดค่ะ แปดหกเจ็ด งวดที่สามคำนวณได้ สองสี่ห้าหกแปด เข้าหกค่ะ งวดที่สี่นะคะคำนวณได้ สามห้าหกเจ็ดเก้า เข้าหกค่ะ งวดที่ห้านะคะ คำนวณได้ สามห้าหกเจ็ดเก้านะคะตัวเลขเดียวตัวเลขเดียวกับงวดที่งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าหกค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าหกหกห้านะคะมาดูงวดนี้นะคะได้ตัวเลขอะไร สิบหก สิบหก เจ็ดนะคะมาดูสูตรที่ใช้คำนวณนะคะ สูตรแรกนะคะ ตัวแรกนะคะใช้หลักแสนหนึ่งตัวค่ะ บวกด้วยหลักหมื่นนะคะสาม หนึ่งคูณด้วยบวกกันสามครั้งนะคะเท่ากับสาม บวก หน่วยล่างนะคะสองครั้ง บวกเก้าบวกเก้า บวกหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ สาม บวก ร้อย สามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะ แปด หลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่สอง สอง บวกด้วย หลักร้อยนะคะ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ บวกหน่วย สามตัวท้าย ครั้งที่หนึ่ง เก้า บวกด้วยหลักสิบนะคะ สามตัวท้ายครั้งที่สอง หก หก ก็บวกสองคงที่นะคะ รวมกันนะคะได้สี่ สี่บวกสอง เป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด บวกสองเป็นศูนย์นะคะ หลักร้อยสูตรที่สองนะคะได้สี่หกเจ็ดแปดศูนย์นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่สอง ตามต่อด้วยสูตรที่สามกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นหลักร้อยสูตรที่สามนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ คำนวณงวดที่หนึ่งนะคะ คำนวณได้ สามศูนย์เก้าสองสี่ เข้าศูนย์นะคะ งวดที่สองคำนวณได้ สองเก้าแปดหนึ่งสาม เข้าแปดนะคะ งวดที่สามคำนวณได้ หกสามสองห้าเจ็ด เข้าหกนะคะ งวดที่สี่นะคะ คำนวณได้ ศูนย์เจ็ดหกเก้าหนึ่ง เข้าหกนะคะ งวดที่ห้า คำนวณได้ เจ็ดสี่สามหกแปด เข้าหกนะคะ งวดที่ผ่านมา เข้าหกหกห้านะคะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดสิบหกตุลานะคะ คำนวณได้เลขอะไรในสูตรที่สามนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะคะ เลขหนึ่ง บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งนะคะ เลขแปดนะคะ บวกด้วย หนึ่งล้อ หลักร้อยนะคะ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะ คือแปด ได้เจ็ดนะคะ เจ็ดลบสามเหลือสี่นะคะ สี่ลบหนึ่งเหลือสามนะคะ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรที่สามนะคะจะได้ เจ็ดสี่สามหกแปดนะคะ เรามาดูสูตรที่สี่กันต่อเลยนะคะ มาดูหลักร้อยสูตรที่สี่ค่ะ ย้อนย้อนหลังสูตรที่หนึ่งนะคะคำนวณได้ ศูนย์ ห้า หก แปด เก้า เข้าศูนย์นะคะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง งวดที่สองคำนวณได้ สาม แปด เก้า หนึ่ง สอง เข้าแปดนะคะ สูตรที่สามคำนวณได้ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ เข้าหกนะคะ สูตรที่สี่ คำนวณได้ แปด สาม สี่ หก เจ็ด เข้าหกนะคะ สูตรที่ห้า คำนวณได้ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ เข้าหกนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าหก หก ห้า มาดูงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหก เราคำนวณได้เลขอะไรนะคะ มาดูสูตรค่ะใช้หลักแสนสองบวกกันสองครั้งนะคะเจ็ดบวกเจ็ด หลักหน่วยบนสองครั้งค่ะบวกกันห้าบวกห้า หลักสิบนะคะสามตัวหน้าครั้งที่สอง หนึ่ง บวกหลักร้อย สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะศูนย์ บวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะคะบวกห้าบวกห้า แล้วก็บวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สอง สี่ครั้งบวกหกบวกหก บวกหกแล้วก็บวกหกนะคะ รวมกันได้นะคะเก้า เก้าบวกห้านะคะเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เพราะนั้นหลักร้อย สูตรที่สี่ได้เก้า สี่ ห้า เจ็ด แปดนะคะ เก้า สี่ ห้า เจ็ด แปดมาดูสูตรที่ห้ากันต่อค่ะ มาดูหลักร้อยนะคะ สูตรที่ห้านะคะ สูตรที่หนึ่งงวดที่หนึ่งนะคะคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ เข้าศูนย์นะคะ งวดที่สอง คำนวณได้ หกเจ็ดแปด เข้าแปดนะคะ งวดที่สามนะคะคำนวณได้สี่ห้าหก เข้าหกค่ะ สูตรที่สี่นะคะคำนวณได้สี่ห้าหก เข้าหกเหมือนเดิมค่ะ สูตรที่ห้านะคะ คำนวณได้หกเจ็ดแปด เข้าหกค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าหกหกห้านะคะ มาดูงวดต่องวดต่องวดนี้นะคะ สิบหก สิบหก เจ็ด สูตรที่ใช้คำนวณนะคะ ใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หก คงที่นะคะ ได้เท่ากับ แปด เก้า ศูนย์ อันนี้เป็นหลักร้อยสูตรที่ห้านะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าในห้าสูตรเนี้ยชนกันที่ตัวไหนบ้างนะคะ มาดูตัวชนนะคะ ทั้งห้าสูตรนะคะ ชนห้าสูตร สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง สี่หกเจ็ดแปดค่ะ สูตรที่สอง สี่หกเจ็ดแปดศูนย์ สูตรที่สามนะคะ เจ็ดสี่สามหกแปด สูตรที่สี่ค่ะ เก้าสี่ห้าเจ็ดแปด สูตรที่ห้านะคะ แปดเก้าศูนย์ มาดูตัวชนนะคะ สี่ชนหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชนสี่สูตรนะคะ หกชนหนึ่ง สอง สาม เจ็ดชนหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดชนสี่สูตรนะคะ แปดชนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดชนห้าสูตรนะคะ สรุปหลักร้อยนะคะ หลักร้อย เมื่อวันที่ สิบหก สิบ หก เจ็ด หลักร้อยนะคะ แปด ตัวรองนะคะ รอง สี่กับเจ็ดนะคะ รอง สี่กับเจ็ด มาสรุปนะคะ สรุปงวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก สิบ หก เจ็ด ชน แปด ห้าสูตรนะคะ แล้วก็ลอง สี่กับเจ็ดนะคะ เด่น ลอง ลุ้นกันนะคะว่าจะออกตัวไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ